จากลานกางเต็นท์ไป จุดชมวิว สูงสุดของดอยอินทนนท์นะครับ 18 กิโลนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดู ระหว่างทางนะครับมันจะสวยขนาดไหน นี่ อากาศหนาวมากๆครับทุกคนตอนนี้ 17 องศานะครับ 17-18 องศาประมาณนั้นครับ ใส่เสื้อ3ชั้นนะครับ ก่อนเข้านะครับต้องซื้อบัตรก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าแถวซื้อบัตรก่อน หนาวมาก หนาวจนน้ำตาไหลเลย โอ้ผมไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยโอ้โห เนี่ยดูหมอก บนดอยอินทนนท์แต่ว่ายังไม่ถึงจุดชมวิวนะครับโอ้โหเดี๋ยวเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะครับทุกคน พร้อมแล้วไปเลยค่าระดับความสูง200 2,157 กิโลเมตร จากระดับน้ำทะเล นี่เราอยู่ที่ยอดดอย อินทนนท์แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู กันนะครับว่าบรรยากาศข้างบนมันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ 10 องศานะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลยนะครับทุกคน ดูข้างบนว่าตอนนี้11 องศาแล้ว พร้อมแล้วไปเลยไปเลย คนเยอะมากๆเลย 11 องศา เห็นไหม 11 องศา ลองเข้าไปดูว่าในตลาดมีอะไรกินบ้าง อาหารฮาลาลน่าจะไม่มี ที่นี่น่าจะเป็นโครงการของทหารนะครับ
ชาเขียวได้แล้วค่ะ
ลาเต้ร้อนร้อนบิสมิลลาห์ 3 2ไป อากาศเริ่มหนาวแล้ว หนาวแล้วหนาวอีก นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดบนดอยอินทนนท์ ว่ามันจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า 3 2 1 บิสมิลลาห์ กรอบนอกนุ่มในนุ่มในกรอบนอก ยอดดอยอินทนนท์ อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศ ระหว่างลงดอยนะครับ วิวมันจะสวยขนาดไหนดูกันเลย Let's go.